สวัสดีครับ มาทุกคนอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องเมนูนี้เลยครับ ลอดช่องปั่นมะพร้าวอ่อนนะครับ หรือว่าลอดช่องปั่นกะทิสดนะครับ ทุกคน อืม น่ากินมากเลยครับ เมนูนี้ ว้าว เดี๋ยวเรามา ตกแต่งด้วย ลอดช่องสักหน่อยนะครับโปะข้างบนนะครับ อันนี้เป็นเมนูขนมไทยหรือว่าเมนู ลอดช่องปั่นนะครับ ทุกคน แล้วเราก็มา หน่อยนะครับ อืม หอมมาก น่ากินมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวให้สวยๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาราดด้วยน้ำ กะทิสด นะครับ อืมแบบฉ่ำๆเลยครับทุกคน ว้าว นี่ก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนู ลอดช่องกะทิสดปั่นนะครับ น่ากินไหมครับทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้ได้สักแก้วนี้ชื่นใจมากเลยครับ มาครับ